ในชีวิตประจำวันของเราใช้หลอดพลาสติกไปเท่าไหร่ เรามีการใช้หลอดพลาสติกในการดื่มชานมไข่มุก น้ำอัดลม น้ำผลไม้ น้ำเปล่า นมขวด กาแฟ หรือน้ำหวาน ซึ่งหลังจากการใช้หลอดเพียงครั้งเดียว หลอดก็จะถูกทิ้งไป หลอดใช้เวลาในการย่อยสลายประมาณ 450 ปี และหากกำจัดไม่ถูกวิธี ก็จะเกิดปัญหาตามมา เช่น ขยะรั่วไหลลงสู่ทะเล ทำให้เกิดอันตรายต่อสัตว์น้ำ ในโรงเรียนมีร้านขายผลไม้ ซึ่งมักจะมีเปลือกผลไม้เหลือ เปลือกผลไม้เหล่านั้นจะถูกทิ้งรวมกันในถุง แล้วถูกนำไปทิ้งรวมกับขยะอื่นๆ ทำให้เกิดการเน่าเสีย ส่งกลิ่นเหม็น และเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรค ซึ่งเป็นปัญหาขยะอินทรีย์ คณะผู้จัดทำจึงได้มีไอเดียหลอดดูดน้ำเพื่อสุขภาพขึ้นมา โดยหลอดมีส่วนประกอบของเปลือกแตงโม เปลือกมะม่วง และฟักทอง เปลือกแตงโม อุดมไปด้วยแร่ธาตุและวิตามิน มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยกระตุ้นระบบไหลเวียนโลหิต มีสารไลโคปีน ช่วยยับยั้งการเกิดมะเร็งได้ 34% เปลือกมะม่วง มีสารฟีนอลและแคโรทีนอยด์ ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ชะลอการเกิดมะเร็ง มีเบต้าแคโรทีนและวิตามินเอ ช่วยบำรุงสายตา ฟักทอง มีไฟเบอร์ แคโรทีน ช่วยชะลอวัย ฟื้นบำรุงสุขภาพผิวให้เปล่งปลั่ง บำรุงรักษาตา และช่วยลดระดับคอเลสเตอรอล ตัวอย่างภาพ แผ่นทดลองที่จะนำไปขึ้นรูปหลอด หลอดดูดน้ำนี้ช่วยลดขยะอินทรีย์จากเปลือกแตงโม และเปลือกมะม่วงในโรงเรียนให้เป็นศูนย์ ช่วยลดขยะพลาสติกจากการใช้หลอด และช่วยให้เกษตรกรที่ปลูกฟักทองมีรายได้เพิ่มขึ้น จัดทำโดย นางสาวณัตยา ศรีหานาม นางสาวปุยนุช ช่วยโสภา และนางสาวภัทราพร รูปช้าง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 คุณครูที่ปรึกษา คุณครูณัฐการ บุญสุภา จากโรงเรียนมัธยมตระการพืชผล